ศิลปะดนตรีไทยจำเป็นต้องมีการเรียนรู้และฝึกฝน สืบทอดจากผู้รู้ไปยังผู้เรียน จากครูไปยังศิษย์ ซึ่งต้องอาศัยเวลาและความภาคเพียร อีกทั้งต้องการผู้สนับสนุนส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง จึงจะเกิดผลสัมฤทธิ์ตามความมุ่งหมาย มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง ตั้งขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของคุณหญิงชิ้น ศิลปะบรรเลง ที่มีความปรารถนาที่จะอนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนาศิลปะดนตรีไทย ให้คงอยู่เป็นมรดกแก่อนุชนรุ่นหลังต่อไป มูลนิธิได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากบุคลากรและองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่เต็มใจช่วยเหลือบริจาคทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิด และกำลังทรัพย์ ในการดำเนินงานและจัดกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิตลอดมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะจัดการประกวดการบรรเลงดนตรีไทยศรทองขึ้นครั้งแรก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสามารถเฉพาะบุคคลในการบรรเลงดนตรีไทย การใช้เครื่องดนตรีไทยประเภทดีด สี ตี เป่า รวมห้าเครื่องมือบรรเลง คือ ซอด้วง ซออู้ จะเข้ ขลุ่ยเพียงอ และขิมสาย โดยคัดเลือกเพลงเพื่อแสดงถึงความสามารถในการบรรเลงเครื่องดนตรีต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยวุฒิและคุณวุฒิของผู้ประกวด โดยแบ่งผู้ประกวดเป็นสองระดับคือ ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา มีรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวด และรางวัลขวัญใจนักฟังเพลงไทย ทั้งนี้ เพราะการพัฒนาดนตรีต้องพัฒนาควบคู่กันไป ทั้งการเล่นเพื่อแสดง และการเล่นเพื่อการฟัง นอกจากนี้ยังได้เกิดกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนดนตรีไทยศรทอง เกิดขึ้นภายหลังจากการเสร็จสิ้นการประกวด นักดนตรีเยาวชนจำนวนร้อยคนจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เพื่อศึกษาเรียนรู้ รู้จักกัน ให้อภัยกัน ไม่แบ่งแยก มีเวลาสร้างความสัมพันธ์ต่อกัน มีเวลาฝึกดนตรีร่วมกันเป็นกลุ่ม ซึ่งเป็นแนวคิดหนึ่งในการสืบสานดนตรีไทย ตามเจตนารมณ์ของคุณหญิงชิ้น ศิลปะบรรเลง เหมือนเมื่อครั้งที่ท่านเริ่มงานมหกรรมดนตรีไทยมัธยมศึกษาในครั้งอดีต โดยมุ่งหวังว่าเยาวชนเหล่านี้จะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญทางวัฒนธรรมไทยต่อไปในอนาคต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโคโรนาไวรัส โควิด สิบเก้า มูลนิธิจึงได้ออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ภายใต้แนวคิด Competition from Home เปิดรับผลงานทางออนไลน์และไปรษณีย์ พร้อมกับจัดกิจกรรมเสริมเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ ความเข้าใจ การมีส่วนร่วม และเพื่อให้ยังรักษาวัตถุประสงค์ของการจัดการประกวดไว้ได้เป็นอย่างดี
จริงๆแล้วเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนั้นของการประกวดดนตรีไทยศรทองนั้นมีมาตลอด แต่ว่ามันค่อยๆขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆเรื่องการใช้พื้นที่ออนไลน์นั้นเราเคยคุยกันก่อนหน้าที่จะเกิดปรากฏการณ์โควิด มาสองปีแล้ว ว่าเราเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงว่าเรื่องของไปรษณีย์การส่งจดหมายเรื่องของการที่จะติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว เพียงแต่ว่าช่วงของโควิดนั้นเป็นตัวที่เร่งปฏิกิริยาที่จะทำให้อะไรหลายๆอย่างนี้มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเรา ใช้พื้นที่ออนไลน์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราแก้ไขปัญหาเรื่องของการที่คนจะไม่สามารถมาพบกันได้นะครับคือจริงๆแล้วในช่วงของการผ่อนคลายโควิดบางช่วงเนี่ย มันสามารถที่จะจัดการประกวดโดยให้คนเข้ามาเจอกันได้ แต่เรายังคิดว่า ถ้า ทุกคนอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมา มาพบกันมันก็จะทำให้เด็กๆบางคนหรือโรงเรียนบางโรงเรียนนั้นขาดสิทธิ์ไปในการที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้เพราะผมคิดว่า ศรทองควรจะเป็นพื้นที่ของทุกคนที่จะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในกฎกติกาในเงื่อนไขที่มีอยู่ซึ่งมันปรากฏอย่างชัดเจนว่าเมื่อเราจัดเรื่องของออนไลน์ขึ้นมาจริงๆแล้วเราได้เห็นคลิปของเด็กที่กำลังกักตัวอยู่ แต่ก็สามารถที่เข้ามาร่วมได้เด็กที่กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลแต่สามารถที่จะเข้ามาร่วมได้เราลดทอนเรื่องของเอ่อเงื่อนไขกติกาอย่างอื่นออกไปเช่นเรื่องของ การมีเครื่องกำกับจังหวะเราก็ลดทอนไปว่าเพื่อเอ่อครูบาอาจารย์อาจจะไม่มีโอกาสเจอเด็กมากเท่าไหร่นะครับเราก็ลดทอนตรงนั้นให้นะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันก็เป็นกระบวนการที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยกันว่าในในช่วงยากลำบากเนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด แล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าการประกวดดนตรีไทยไม่ได้บอกเพียงว่าเด็กคนไหนเล่นได้ดีกว่าคนไหนแต่มันคือการที่ทำให้สังคมโดยรวมของด้านดนตรีไทยนั้นมันขับเคลื่อน เอ่อในระหว่างที่เรากำลังจัดการประกวดผมต้องรับโทรศัพท์มากมายเลยทีเดียวจาก ช่าง จากผู้ปกครองจาก ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านว่า อยากจะมอบรางวัลพิเศษให้กับเด็กๆยังจะมีประกวดอยู่ไหมยังจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้อยู่ไหมเราเลยได้เห็นว่า เ, เรื่องสำคัญที่สุดของการประกวดนั้นคือการที่เราสามารถสร้างพื้นที่ สร้างชุมชนของคนที่รักดนตรีไทยแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนดนตรีไทยได้เป็นชุมชนเล็กๆเราได้เห็นพลังของกระบวนการตรงนี้ ก่อตัวขึ้น แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนในช่วงเวลาที่เราลำบากมีผู้ที่สนับสนุนนอกจากผู้สนับสนุนหลักก็คือครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ปกครองตัวเด็กๆเองนะครับที่น่าน่าชื่นใจมากๆเลยคือการที่เราต่อสู้ท่ามกลางความยากลำบากไปกับเพื่อนๆของเรานั้นมันได้สร้างโอกาสให้กับเด็กหลายๆคนมีเด็กคนหนึ่งที่ประกวดมา หกถึงเจ็ด ครั้งทุกๆปีและปีนี้เป็นปีสุดท้ายของเขาเขาได้รางวัลชนะเลิศในปีนี้ฮะ
กิจกรรมห้องเรียนดนตรีไทยศรทอง เป็นกิจกรรมออนไลน์ที่จัดขึ้นเพื่อให้เกิดกระบวนการการเรียนรู้ เกิดความเข้าใจ และเกิดการมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยความรู้ในแต่ละตอนเป็นความรู้พื้นฐานทางดนตรี ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในวงกว้างต่อวงการศึกษา ทั้งครู อาจารย์ นักเรียน และผู้สนใจทั่วไป เช่น ประวัติของเครื่องดนตรี ส่วนประกอบ วัสดุ และบทบาทหน้าที่ของเครื่องดนตรี การเลือกเครื่องดนตรี การบำรุงรักษา การปรับแต่งคุณภาพเสียง การเทียบเสียงเครื่องดนตรี ท่านั่ง ท่าจับที่ถูกต้อง และบุคลิกภาพที่ดีในการบรรเลง ทักษะเบื้องต้นในการบรรเลง การอ่านโน้ต ประวัติและอารมณ์ของเพลง รวมถึงการอธิบายรายละเอียดของการประกวด กิจกรรมนี้จัดขึ้นผ่านทางโปรแกรม Zoom Meeting และได้มีการถ่ายทอดสดทางเพจการประกวด รวมทั้งสิ้น สิบสอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งละหลายพันคน และมีการเผยแพร่ซ้ำทาง YouTube Channel เอ้ระเหยลอยชาย มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ เล็งเห็นว่าการที่ผู้ส่งผลงานสามารถเรียนรู้เพลงประกวดได้ด้วยตัวเอง เป็นการลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสได้ จึงจัดทำคลิปเสียงตัวอย่างเพลงประกวดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้ส่งผลงานได้เรียนรู้ทำนองเพลงในเบื้องต้น ทั้งเพลงประกวดในรอบคัดเลือก รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ ของหกเครื่องมือบรรเลง ทั้งในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ คลิปเสียง โดยมีการเผยแพร่ทาง YouTube Channel เอ้ระเหยลอยชาย ในการจัดการประกวดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิเปิดรับผลงานรอบชิงชนะเลิศผ่านทางออนไลน์เพียงช่องทางเดียว เพื่อสนับสนุนการเว้นระยะห่าง ลดการเดินทาง พบปะ และเปิดโอกาสให้ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศที่อยู่ระหว่างการกักตัวจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ยังสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ นอกจากนี้ยังได้เห็นกระบวนการตัดสินที่ยังคงมีวิธีการตัดสินเช่นเดียวกับการบรรเลงต่อหน้าคณะกรรมการ และทราบความคิดเห็นของคณะกรรมการอีกด้วย โดยคลิปดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ทาง YouTube Channel การประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง
เรื่องของกำลังใจนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถึงแม้เราจะช่วยอะไรได้ไม่มาก แต่การที่แสดงให้เห็นว่าเรายังอยู่ในที่ที่เราอยู่ เรายังทำงานในบทบาทหน้าที่และสิ่งที่เราเชื่อนั้นผมคิดว่าสำคัญมากๆ ในบางช่วงนั้นเราอาจจะต้องลดกิจกรรมลง ลดความคาดหวังลงไป ลดเรื่องของ สิ่งที่เงื่อนไขต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดลงไป เพื่อให้สิ่งที่เราเชื่อมั่นเนี่ยมันยังดำรงอยู่ได้ เหมือนกับว่าเรากำลังรอช่วงเวลาที่เราจะกลับมาเต็มที่กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ในระหว่างที่เรารอนั้นเราก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้น ผมคิดว่าเราสามารถเรียนรู้และทดสอบตัวเราเองได้มากว่าเรามีขีดจำกัดได้แค่ไหนมากกว่าในช่วงที่ทุกอย่างพร้อมด้วยซ้ำ เมื่อเรารู้ว่าเมื่อลำบากที่สุดเรายังสามารถเดินได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีปัญหาแล้วว่าถ้าวันไหนที่เราพร้อมเราจะทะยานไปข้างหน้าอย่างอย่างรวดเร็วแน่นอนครับสำหรับการขอบคุณนั้นแน่นอนครับที่อยู่กับเรามาตลอดคือบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับที่ได้สนับสนุนการประกวดศรทอง สนับสนุนค่ายเยาวชนดนตรีไทย สนับสนุนโครงการเพื่อนดนตรีด้วยนะครับแล้วก็มูลนิธิสิริวัฒนภักดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยเฉพาะคณะมนุษยศาสตร์นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่มาเป็นคณะกรรมการนะครับขอบคุณช่างผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่เอื้อเฟื้อเรื่องของเครื่องดนตรีเรื่องของสื่ออะไรต่างๆที่จะมาเป็นรางวัลให้กับเด็กซึ่งก็ยังถามกันมาอยู่ทุกวันนี้ว่าเรายังจัดอยู่ไหมอยากจะให้อยากจะมอบขอบคุณครูบาอาจารย์ที่เข้าใจได้เลยว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยแค่การเรียนการสอน ปกติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากแล้ว แต่เราได้เห็นเห็นพลังอะไรบางอย่างที่ ทำให้ เกิดการส่วนร่วมขึ้นมาได้ ขอบคุณผู้ปกครองที่เห็นความสำคัญและสนับสนุนลูกหลานของท่าน ขอบคุณเด็กๆที่ยังไม่ลืมศรทอง ขอบคุณเด็กๆที่ยังเห็นว่าศรทองนั้นเป็นบ้านของเราทุกๆคน สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสถานการณ์ที่มันยากลำบากในวันนี้ครับ ที่มันได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราไม่ได้คิด เราไม่ได้ฝัน เราไม่ได้ทำงานอยู่คนเดียว แต่เรามีคนที่ร่วมทางเราอีกเยอะแยะมากมาย โดยดนตรีไทยนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และก็จะนำไปสู่เรื่องของการพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นเพื่อบ้านเมืองของเราต่อไปครับ